รวมความแซ่บความกรอบไว้ในครกเดียวกับเมนูตำหมี่กรอบทะเล พี่หมียกมาให้แล้วแบบล้นจาน บอกเลยว่าหมี่กรอบและน้ำส้มตำแซ่บนัวเข้ากันสุดๆ ว่าแล้วไปดูสูตรกันเลยจ้า ตั้งไฟกลาง ใส่น้ำมันให้ร้อน แล้วค่อยๆนำบะหมี่ลงไปทอดให้กรอบ จนเป็นสีเหลืองสวย ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่จานเตรียมไว้ จากนั้นไปทำน้ำส้มตำกันต่อ โดยการนำกระเทียมพริกแดงจินดาลงไปโขลกให้พอแหลก ปรุงรสด้วย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว ตำเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย ตามด้วยมะเขือเทศสีดา แครอท กุ้งแห้ง ถั่วลิสง แล้วตำเคล้าเบาๆ พอให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่หมึก กุ้งที่ลวกเตรียมลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง นำเครื่องส้มตำลงราดบนหมี่กรอบแบบจุกๆ เน้นๆ บอกเลยว่าจานนี้แซ่บฟิน ล้นทะลัก หมึกกุ้งแบบแน่นๆ หมี่กรอบเข้ากันกับน้ำส้มตำอย่างลงตัว ใครอยากลองทานส้มตำสไตล์เส้นกรอบก็จัดเมนูตำหมี่กรอบทะเลกันจุกๆไปเลยจ้า